สวัสดีครับผมตั้มจากช่อง ATI Channel นะครับ ช่วงนี้ ทำไมไม่ลงคลิปเลยครับ ก็คือ เคลียร์แบตเตอรี่ให้เพื่อนๆอยู่ครับที่ ออเดอร์เข้ามานะครับ ช่วงนี้เข้ามาเยอะ ผมทำคนเดียวก็เลย ช้านะครับ ทั้งตอบแชททั้งทำ คนเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจก็ สนับสนุนช่อง ATI Channel ก็ติดต่อ มาได้นะครับ ตอนนี้รายได้ผมหลักๆผมก็ เนี่ย ทำแบตเป็นหลักแล้วครับ เพราะว่าโควิดตั้งแต่โควิดก็อยู่บ้านครับ ออกไปทำงาน ข้างนอกไม่ได้เลยครับ ช่วงนี้ฟรีแลนซ์ก็ลำบากนิดหน่อยครับ ตอนนี้ก็เลยมา ทำแบบจริงๆจังๆครับ ก็เลย อ่าไม่ค่อยมีเวลาทำคลิปทดลอง อะไรให้ชมนะครับ แต่ว่าก็ เดี๋ยวจะทำแน่นอนนะครับ ขอจัดการ จัดสรรเวลาก่อนนะครับ ตอนนี้ครับแบตลิเธียมที่รับทำก็รับทุกอย่างครับ มอเตอร์ไซค์ หรือจะใช้พวกโซลาร์เซลล์ สกูตเตอร์ไฟฟ้า ยี่สิบสี่ โวลต์ จักรยานไฟฟ้า สี่สิบแปด นะครับ เออ แม้กระทั่งแบต ยู พี เอส สามสิบหก โวลต์ ลูกนี้ครับ สามสิบหก โวลต์ หก แอมป์ ครับ รับหมดครับที่เป็นลิเธียมนะครับ แต่ขอลูกไม่ใหญ่นะครับ ใครสนใจสนับสนุนช่อง ATI Channel ก็ลอง ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ อ่า ตอนนี้ดูร้านผม ความไม่ว่าง ไม่ว่างจริงๆครับ <laughs> โอ้ อายมาก ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย โอเค ก็รกประมาณนี้แหละครับ อ่า ส่วนสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ มา อ่า มาทักทายเพื่อนๆนะครับ เผื่อ สงสัยนะครับว่า แต่บางคนมีคนถามมาแล้วแหละว่าหายไปไหน ไม่ได้หายไปไหนนะครับ ก็ ยังจัดการชีวิตช่วงปรับตัวช่วงโควิดไม่ค่อยได้นะครับ ก็ เดี๋ยวอะไรลงตัวก็คงจะมีคลิป ให้ชมเรื่อยๆนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้า อยากสนับสนุนช่อง ATI Channel ค่ะ ลองติดต่อนะครับ แบตเตอรี่ รถสกูตเตอร์ไฟฟ้า แบตเตอรี่โซลาร์เซลล์ในระบบเล็กๆ อะไรเขาก็ลองติดต่อกันเข้ามานะครับ สำหรับฝากสำหรับแบตลิเธียมที่ผม รับประกอบไว้ด้วยนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ช่องทางติดต่อนะครับ จะมีลิงก์เพจและ ไลน์ ให้ด้านล่างนะครับ สามารถ ทักมาสอบถามได้นะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย